ถ้าเราไม่กำตัวนี้ ตัวนี้จะถูกล็อกอยู่ด้วยเขี้ยวตัวนี้เห็นไหม พอเรากำตัวนี้ปุ๊บเขี้ยวตัวนี้จะ ผลักออกมาด้านหลังเห็นปะ ทำให้เรากำแม่นแม่นแม่นได้ ถ้าเราไม่กำด้านหลัง เขี้ยวมันจะถูกดันเข้าไปล็อก อ่า ทีนี้พอเรา กำตัวนี้แบ้เร่งได้ปุ๊บ เราจะดันตัวนี้เข้าไปนะครับ เห็นไหมขามันจะเข้าไปรองตรงนู้น พอเราปล่อยลงมาปุ๊บ มาประกอบไกเร่งแบบนี้กันครับ ประกอบฝั่งที่มีรูก่อนนะครับ เสียบตัวนี้ออกมาที่รู ใส่สปริงนะครับ วางให้ถูกทางนะ สปริงจะอยู่ลักษณะนี้นะครับ วางลงไปตรงนี้ ปึ๊บ มันจะอยู่ลักษณะนี้นะครับ จากนั้นเอาตัวนี้นะครับ วางลงไป สปริงจะอยู่ด้านหน้าตัวนี้นะครับ จากนั้นตรงนี้มีขอเกี่ยวนะครับ เอาขอเกี่ยวยกเข้ามาด้านใน ปึ๊บนะครับ มันจะอยู่อย่างนี้ เรามือบีบตรงนี้แล้วกด มันจะเด้ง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 แบบนี้นะครับ จากนั้นเราบีบตรงนี้ไว้ แล้วเรากดตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเด้งนะครับ อ่า นี่เสร็จแล้วนะครับ มาประกอบไกครับ เอาสปริงเสียบเข้าไปตรงนี้นะครับ แล้วเราจะคว่ำลงนะครับ คว่ำลง ลักษณะนี้นะครับ คว่ำลงไป โดยเอาก้านสปริงยัดเข้าไปด้านใน และเอาตรงนี้เสียบเข้าไปที่รูนะครับ แล้วเราก็จะบิด นะสปริงจะดันตรงนี้ดันตรงนี้อยู่นะ เราก็จะบิดตัวนี้เข้า บิดตัวนี้เข้า ตรงนี้ประคองให้มันอยู่ในรูนะครับ พอมันเข้าล็อกปุ๊บ เรากดเข้าเลย นี่นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เรามาประกอบสวิตช์นะครับ สวิตช์ก็จะเข้ามาในร่องนี้ จัดสายให้เรียบร้อยนะครับ ทิ่มเข้ามาตรงนี้นะครับ สวิตช์ แล้วมันก็จะ เสียบสายเข้าไปที่ร่องนี้ นะครับ จัดเข้าไปทีละเส้นนะครับ จัดแล้วก็รีดกดเข้าไปในร่องนะครับ ตรงปลายนี้นะครับ มันจะหลบ หลบออกมาที่รูนี้ นะครับ สายสลิงจะเกี่ยวตรงรูนี้ แล้วก็ นะครับ บิดออกไปที่ร่องด้านล่าง กึ๊บ ลักษณะนี้ นะครับ แล้วสายสปริงก็จะ วิ่งออกมานะครับ มันจะวิ่งออกมาหลังที่ตรงจุดนี้ ทีนี้เราจะมาทดสอบกลไกกันนะครับ เดี๋ยวแกะสวิตช์ออกก่อนนะ สมมติประกอบสวิตช์กับสายสลิงเรียบร้อยแล้วนะ คือสองจุดนี้คือปัญหานะครับ ประกอบให้ถูก จากนั้นนะครับ เดือยตรงนี้ นะครับเดือยดำๆตรงนี้ ทิ่มเข้าไปที่แดงๆตรงนี้นะครับ เห็นไหมเสียบเข้าไปนะครับมันจะเข้าได้ง่ายเลยทีนี้เรามาทดสอบกลไกนะครับว่า เราประกอบถูกหรือเปล่านะครับ เวลาเรากำมันต้องกำไม่ได้ เราต้องกำด้านหลังก่อนนะครับปุ๊บด้านหน้าค่อยจะกำได้นะครับถ้าเราปล่อยออกมามันจะเด้งออกมาลักษณะนี้ กำเข้าไปปุ๊บถ้าเราไม่กำตัวหลังตัวหน้าจะกำไม่ได้อ่านี่คือถูกต้องแล้วนะครับทีนี้เวลาเราตัดจริงเรากำข้างหลังเร่งเงิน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 เวลาเราต้องการกำคันเร่งค้างเราจะกดตัวนี้ แล้วเราปล่อยตัวหน้าปุ๊บมันจะล็อกตัวหลังจะถูกล็อกแล้วนะครับ คันเร่งจะค้างแล้วไง ถ้าเราต้องการปลดคันเร่งนะครับเรากำตัวนี้ตัวนี้จะเด้งออก อันนี้คือวิธีที่ถูกต้องแล้วนะครับถ้าเรากด จะกดไม่ได้เราต้องกำตัวหลังก่อนแม่นแบนแบนแบนล็อก ปึ๊บ ตัวนี้ค้างนะครับแม่ปลดล็อกกดตัวนี้ อ่านี่เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ประกอบ สวิตช์จัดสายไฟเรียบร้อยประกอบสายคันเร่งให้เรียบร้อยนะครับ อันนี้จะอยู่ฝั่งนี้ทีนี้ ท่อมันต้องเบี่ยงเข้าหาตัวด้านในนะครับเราก็สอดท่อเข้าไปตรงนี้ดูรูตรงนี้นะครับให้ตรงกับรูตรงนี้ อ่าพอมันตรงปุ๊บเราก็ล็อกน็อตหนึ่งสองสามเสร็จแล้วนะครับ ที่จะงงกันก็คือกลไกของสปริงนะครับอ่าก็ประกอบประมาณนี้ครับ มาดูกันนะครับว่ากลไกมันทำงานยังไงนะครับถ้าเราไม่กำตัวนี้ตัวนี้จะถูกล็อกอยู่ด้วยเขี้ยวตัวนี้เห็นไหมพอเรากำตัวนี้ปุ๊บเขี้ยวตัวนี้จะ ผลักออกมาด้านหลังเห็นปะ ทำให้เรากำแม่นแม่นแม่นได้ถ้าเราไม่กำด้านหลังเขี้ยวมันจะถูกดันเข้าไปล็อก อ่าทีนี้พอเรา กำตัวนี้แบนเร่งได้ปุ๊บเราจะดันตัวนี้เข้าไปนะครับเห็นไหมขามันจะเข้าไปรองตรงนู้นพอเราปล่อยลงมาปุ๊บ มันจะค้ำคันเร่งไว้อยู่นะครับทำให้มันเร่งค้างนะครับพอเราต้องการปลดล็อกเราก็กำตัวนี้ ปุ๊บแล้วสปริงก็จะผลักตัวนี้ออก เห็นไหมครับมันก็จะเข้าสู่โหมดล็อกปกติ ปลดล็อก นะครับ คันเร่งค้างปลดล็อกคันเร่ง อ่าประมาณนี้กลไกนะครับ